คลิปนี้บ่าวบองการจะพาท่านผู้ชมไปดูงานต้นแบบงานทําเขื่อนริมโขงนะครับท่านผู้ชมลานม้าแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบุญการหรือลานแลนม้าแข่งใหม่ของชาวจังหวัดบุญการที่กําลังจะดาเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขาทําไปเกือบเสร็จแล้วนะครับต้นแบบก็เลยเป็นต้นแบบที่สวยงามบ่าวบองการก็เลยเอาต้นแบบนี้มา ฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่าเขื่อนเล่มโค้งเขาจะไม่ทําเหมือนเดิมนะครับเขาจะทําแบบนี้นะครับแบบแบบเหมือนการที่จะนําเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมนะครับจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับท่านผู้ชมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ที่เขาทําเสร็จบางส่วนนะครับที่มาจากทางด้านหน้า เทศบาลสำนักงานเทศบาลเมืองเมืองการนะครับตรงนี้เขาก็ทําเสร็จไปเป็นบางส่วนนะครับเขาจะทําแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะทําเป็นสองชั้นนะครับก็คงจะทั้งหมดเลยนะครับที่กําลังดําเนินการอยู่นะครับก็คงจะต่อจากตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวในท้ายบ่าเมืองการจะชี้ให้เห็นว่าตรงไหนที่กําลังจะเริ่มทํานะครับอันนี้ก็ทําเสร็จไปเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานก่อสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับงานมันทำค่อนข้างยุ่งยากนะครับท่านผู้ชมและดาวน้ำสูงสุดก็จะมาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับท่านผู้ชมตรงที่บ่าบังการยืนอยู่นี่นะชั้นชั้นแรก,กน,นะครับ ชั้นที่สองก็พงไปไม่ถึงโน้นนะครับที่กําลังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นสองชั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เดิมที่อยู่ติดกับเขื่อนปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นชั้นเดี่ยวนะครับอันนี้เขาทาเป็นสองชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็โน้นขึ้นไปสูงๆโน้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเสร็จออกมาถ้าเสร็จมานี่เอาสวยงามมากๆเลยนะครับ ติมโขงรูปแบบแปลนใหม่นะครับรูปแปลนใหม่จะไม่เหมือนเดิมนะครับจะเป็นสองชั้นนะครับทนผู้ชมแต่ก็มีบันไดเหมือนกันนะครับมีบันไดลงมาเหมือนกันกับแปลนที่เราที่ทปัจจุบันนี่ครับตรงนี้ก็ใกล้กับฝั่งประเทศลาวน่าจะประมาณตั้งแค่หกร้อยเมตรใต้นะครับจะโกอนได้ยินเลย เป็นรูปแบบสองชั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นรูปแบบสองชั้นเลยนะครับสวยงามมากๆเลยถ้าออกมาเนี่ยก็ตรงนี้วิ่งเหยาะๆได้นะริมของสุดรเนี่ยลานชั้นที่หนึ่งนี่วิ่งได้นะครับแต่ก็อาจจะวิ่งไม่ได้เยอะนะครับแต่เขาคงไม่ให้วิ่งอ่ะให้เดินนะครับเดินได้เดินชมความงามริมฝั่งของได้ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ งานก็กําลังดําเนินการอยู่นะครับคนงานก็กําลังทําสะพานเอ้ยทําอะไรทําบันไดนะครัติโมเห็นใกล้ๆเขากาลังทําบันไดกันอยู่นะครับบันไดโอ้บ่าบวมือการดูแล้วถ้าออกมาเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่คงจะสวยงามมากๆเลยตลาดเขื่อนริมโขงแปลนใหม่นะครับแปลนใหม่เลยนะครับไม่เป็นแบบแปลนที่เหมือนเดิมนะครับ ออมาแปลงใหม่เนี่โอ้สวยงามมา,มา,มากๆเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวบา่าวมุกการจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงจะเป็นรอยต่อนะครับร้อยต่อจากเขื่อนจากที่บา่าวมุกการเดินอยู่นี้นะครับเขากำลังดําเนินการอยู่ไปทางด้านที่จะวันตกนู้นนะครับท่านผู้ชมหาจะลดถ,ถึง อะไรสำนักง,งานการศึกษาเขตโน่นนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเสร็จออกมาก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตัวเขื่อนนะแต่ว่าตัวข้างในที่เป็นพื้นที่เยอะๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะก่อสร้างอะไรมั่องนะครับท่านผู้ชมก็คอยรูดต,ตามไปนะครับ ตัวนี้เดินชมความงามได้นะครับตรงนี้เป็นเป็นฟุตบาทนะครับฟุตบาทนะครับเทโดนปูนซีเมนต์นะครับถ้าเสร็จออกมาเนี่โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมยิ่งอยู่ใกล้ยมฝั่งของแล้วก็ใกล้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยโหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นแล้วนะฝนมีน้ําตลอดนะครับมาเหมือนกับปัจจุบันปัจจุบันถ้าน้ําแห้งมาตรงนี้ก็ไม่มีน้ํานะครับนะครับท่านผู้ชมอาภาพบรรยากาศล่าสุดงานก่อสร้างเขื่อนริมโขงแบบแปนใหม่มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับก็จะคงจะอีกสักสปีนะครับ2ปี ้างหน้าก็คงจะเสร็จแบบนี้หมดเลยทั้งดุนเลยนะครับตั้งจากตรงนี้ไปจนถึงจรดหานูนะครับสำนักง,งานเขตการศึกษาจังหวัดบึงการเรานะครับตอนนี้ก็กําลังเริมไปจากต่อจากตรงนี้ไปนะครับก็กําลังดาเนินการอยู่นะครับจากตรงนี้ไปก็ที่กาลังดาเนินการอยู่ก็เกือบ2กิโลนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมต่อไปก็ไปานโน่นเลยนะครับ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่านนะครับเพิ่งเริ่มงานของเขาเทเอาเ,อาเอาหินเอาอะไรไปวางไวลล้ลำน้ำโขงนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับตรงต่อจากตรงนี้ไปเากมัยช้าเแม่าก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกับบบ่ามือการเดืนอยู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม